เนี่ยตัวขนาดนี้ถ้าหล่นลงนี่ก็กิ้งเลยแหละ
ว่ามันกี่ไหลลงเลย รถ
มันคอ เขาว่าแต่มันไม่กระโดดไม่เป็นไรแต่เดิน
มันไม่เล็ก ตามธรรมดาจะให้พวกเล็กกว่านี้ แต่นี่เล็กเขาโทรมาบอกว่าต้องโตใหญ่ให้เขาให้ลูกค้าของเขาก็เลยไปเอาที่ฟาร์มนี่ถ้าฟาร์มนี่มันจะเล็กกว่านี้ แล้วเขาค่าลงให้เลย โทรมาบอก
พวกตัวน้อยๆ
ถ้าลูกค้าของเขาเขาบอกว่าตัวใหญ่ ฟาร์มนี่มีแต่ตัวใหญ่ เมื่อก่อนตัวขนาดนี้ขายตัวละ1800
20 โลขึ้น
โทรมาบอกว่า เอาฟาร์มใหญ่ ไม่กลัวอะไรต้นโตหรอได้
ไม่มันอยู่ด้วยกันแหละแต่มันมี
ฟาร์มนี้ฟาร์ม พวกใหญ่พวกเล็ก ไป
ใส่ต้องใช้ตะข่ายครอบเพราะว่าเราไม่มีคนนั่งหลัง
ใช้ตาข่ายครอบเอา
ตะข่ายครอบเอาได้อยู่